นะครับก็สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมนะช่อง YouTube นะคิงผักกางมุ้งนะแล้วก็สวัสดีไปยังแฟนเพจนะเฟซบุ๊ก ดูในดูจากยาวครับเดียดูนี้ครับบายคิงผักกางมุ้งนะครับ แต่เก็บดีก็ มารับชมครับ SANY ครับกับ แทรกเตอร์ครับดีอาดูดี ก็ซิ่งครับ นี่ครับ ของทีมมัน นายกสิทธิ์นะครับ ครับ SANY ล้มไม้พี่น้องตอนนี้ หลังจากคีบไม้ปลายไม้เสร็จนะครับ ส่วนดีอาสิเปต้อซิ่งนี่กวาดเดียวครับพี่น้อง คันนี้นี่ใจต้อซิ่งของบาโยนะครับ แกกวาดเดียวครับ ลั่นมากพี่น้องต้อซิ่งครับ เป็นต้อของบาโยนะครับ ว่าบาโยบอกว่ามาเองครับลูกนี้ แต่ลั่นมากพี่น้อง บอกเลยว่าไม่ธรรมดาต่อซิ่ง คนกระจายเลยพี่น้อง ดูตรงกันไปเลยครับ ก็ริ่งนี่ลั่นมากพี่น้องเสียงเพราะมากครับ แต่เครื่องดีๆนี่สุดยอดมากครับ โอ้ ฝั่งนี้ก็ล้มครับ ล้มสองกันเลยพี่น้องแพ็คคู่ครับ เดี๋ยวจะล้มแม่น้องพี่น้อง มีแม่น้องอยู่ต้นหนึ่งครับ แปลงนี้ล้มประมาณสี่ไร่พี่น้อง ล้มสี่ไร่ครับ นี่ครับเดี๋ยวดูแม่น้องพี่น้องสองดราม่าครับ นี่ครับเดี๋ยวดูตัวนี้พี่น้อง โอ้โห น่าจะ SANY ล้มครับ เดี๋ยวคอยดู แต่ก็ว่ายังไม่มีกดกลับนะพี่น้องแทรกเตอร์กันนี้นะครับ เพราะว่า มือเลื่อยกลับนะครับ เดี๋ยวดูครับต้น เบามาพี่น้อง SANY ครับ เอส วาย หนึ่งสามห้าสี่ใช้เครื่องยนต์ของอีซูซุนะครับ อีซูซุ ซี เจ เจ นะครับหนึ่งเอ็ก เก้าสิบเจ็ดแรงม้าพี่น้องที่สองพันรอบต่อนาทีครับ มาพร้อมกับคาวาซากิครับปั๊มไฮดรอลิก เค เจ็ด วี คันนี้นี่เปลี่ยนช่วงล่างเอาไหมนะครับสังเกตดูที่โซ่พี่น้องโซ่ยังเหลืองอยู่เลยครับ แต่ว่าล้อเลิศ ก็มีแตกลูกหนึ่งพี่น้อง โอ้แน่นครับพี่น้อง แน่นครับ เอฟ ซี ช่วงล่างล้อเลอร์เจ็ดลูกครับแคเรีย หนึ่งลูกนะครับแคเรียนี่เป็นล้อเลอร์พี่น้อง SANY นะครับ ไปแต่ก็เจ็ดสิบเซนครับ ไม่เจอต้นแน่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราได้ดูแน่นอนครับ เราเฝ้ารอมานานแล้วพี่น้องต้นใหญ่นะครับ โอ้ โอ้แน่น ไม่เจอกองแข็งเหมือนกันพี่น้องไม้ยี่สิบสี่ครับต้นนี้ ต้องปล่อยลึกกว่านี้ครับ โอ้ แม่จูดมีจูดครับพี่น้องจูดลึกครับอาการแบบนี้ ไปแล้วครับไปแล้วครับ อืมเห็นไหมพี่น้องจูดมันลึก แปลงนี้เหลือไม่เยอะนะครับ เหลือริมเดนพี่น้องเหลือไม่กี่ต้นครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปล้มแปลงนู้นนะครับนะครับแปลงด้านหน้าพี่น้อง แปลงด้านหน้า SANY นี่กันนี้นี่ ไม่รู้ว่ากี่เจ้าวงพี่น้อง แต่ว่ามิชลินหลายตัวพี่น้อง ตุ๊กตามิชลิน ติดหัวคีบนะครับ หัวคีบนี่ไม่แน่ใจว่าของสำนักไหนนะพี่น้อง สนใจก็ติดต่อครับ SANY เออแม็ก SANY นะครับต่อไปครับแม็ก SANY นะพี่น้องแม็ก SANY แต่ เป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับ เราเอาเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ เอาละครับเดี๋ยวจะไปบวกกับแม่น้องพี่น้อง ตัวนี้ก็ประมาณ เบียดเบียดสามตันพี่น้อง เบียดเบียดสามตันครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับอามมากพี่น้อง ได้ไม้แบบนี้ล้มดักหนึ่งไร่พี่น้องเอ้ยตัวสุดยอดนะครับสมัยนี้ นี่ครับต้อง clearing พี่น้อง clearing พื้นที่ครับ clearing ให้ต้นใหญ่ลงนะครับ ต้อง clearing ไว้พี่น้องเอ้ย เอาต้น เล็กๆนะมาไว้กวางมาไว้กวางนี้นะพี่น้อง นะครับ เอาละครับเดี๋ยวจะทำการขุดโคนพี่น้อง เรามาลุ้นกันครับว่า ล้มยากไม่ยากนะครับ ขุดหน้าแล้วครับ ขุดหน้าแล้วพี่น้อง เร่งเครื่องครับเต็มระบบ ต้องกุดไอ้ตะลุหมดเลยนะครับ ทำไมกุดตะลุนี่ ถ้ามีโจทย์นี่ล้มไม่ลงไม่ต้อง จะกดไม่ลงครับ แม่ไม่รู้ว่ายังจูดไหมนะพี่น้อง ต้องลุ้นดูครับ ของรามาครับตัวนี้ เกือบสามตัน โอ้ นี่ครับน่าจะวางแผนแบบนี้น่าจะขุด รอบหมดเลยครับ ขุดรอบต้นนะครับ